สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายนะครับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัด 8.12 หน้า 172 นะครับหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 2 เรื่องปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ฝากกันเช่นเคยนะครับกดติดตามช่อง Kru_ต่าย ติวเตอร์นะครับ กดไลค์ทุกๆคลิปนะครับที่นำมาลงให้ด้วยนะครับ แบบฝึกหัด 8.12 แสดงวิธีหาคำตอบนะครับมีอยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 แท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้กว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร สูง 1.2 เมตร มีน้ำอยู่ครึ่งแท่ง ขออภัยนะครับ ในแท้งมีน้ำกี่ลูกบาศก์เมตร แท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับกว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร สูง 1.2 เมตร มีน้ำอยู่แค่ครึ่งแท้ง ในแท้งมีน้ำกี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ วิธีทำแท้งน้ำสูง 1.2 เมตร มีน้ำอยู่ครึ่งแท้ง แสดงว่ามีระดับน้ำนะครับ 1.2 หาร 2 นะครับครึ่งนะครับความสูง 1.2 ครึ่งหนึ่งของ 1.2 ก็คือหารด้วย 2 1.2 หาร 2 ก็เท่ากับ 0.6 เมตร เพราะนั้นความสูงของน้ำที่อยู่ในแท้งนะครับคือ 0.6 เมตรนะครับเพราะเขาถามหาความจุของน้ำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะครับโจทย์ให้มาแล้วความกว้างความยาวและเราหาแล้วว่าความสูงของระดับน้ำในแท้งคือ 0.6 เมตรนะครับทุกหน่วยทุกส่วนทั้งความกว้างความยาวและความสูงมีหน่วยเดียวกันคือหน่วยเป็นเมตร ดังนั้นในแท้งมีน้ำนะครับกว้าง 1 คูณยาว 1 คูณสูง 0.6 เพราะมีน้ำครึ่งแท้งนะครับ1คูณ1ก็ได้1คูณ 0.6 ก็ได้ 0.6 ลูกบาศก์เมตรนะครับ1คูณ1คูณ 0.6 ก็เท่ากับ 0.6 เพราะ1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น ข้อที่ 1 ตอบ 0.6 ลูกบาศก์เมตร ข้อ 2 บ่อน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 4 เมตร ยาว 6 เมตร ลึก 1.5 เมตร มีระดับน้ำสูง 1 เมตร ในบ่อมีน้ำกี่ลิตรนะครับ เมื่อกี้ถามเป็นลูกบาศก์ทีนี้ถามเป็นลิตร ให้กว้างให้ยาวให้ความลึกมา แต่ว่าให้ระดับน้ำมาว่า 1 เมตรนะครับ เพราะนั้นความสูงก็เป็น 1 ข้อที่2นะครับก็จะได้ว่าวิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะครับ โจทย์ให้กว้างให้ยาวและก็ให้ ความลึก นะครับของน้ำมาแล้วนะครับ ว่าน้ำสูงจาก ก้นบ่อถึงปากบ่อเท่าไหร่ ในน้ำในบ่อมีปริมาตรนะครับ กว้าง 4 ยาว 6 นะครับ น้ำสูงมา 1 เมตรจากก้นบ่อ เพราะนั้น 4 คูณ 6 เป็น 24 24 คูณ 1 ก็เท่ากับ 24 ลูกบาศก์เมตร แต่ในโจทย์เขาให้ตอบเป็นลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยลูกบาศก์เมตร ให้เป็นลิตร เนื่องจาก 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตร จะเปลี่ยน 24 ลูกบาศก์เมตรให้เป็นลิตรนะครับ ซึ่งลูกบาศก์เมตร เป็นหน่วยที่เล็กกว่า ลิตร ดังนั้นต้องนำ 1,000 มาคูณนะครับ ดังนั้นน้ำในบ่อ ในบ่อมีน้ำก็คือ 24 ต้องไปคูณกับ 1,000 นะครับ เพื่อเปลี่ยน นะครับลูกบาศก์ให้เป็นเมตรให้เป็นลิตรนะครับ เพราะลูกบาศก์เมตร 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตร เปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยย่อยต้องเอา 1,000 มาคูณ นะครับ จากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กให้เอา 1,000 มาคูณ ดังนั้นในบ่อมีน้ำก็คือ24 คูณ 1,000 ก็คือ 2,400 ลิตร ข้อที่3ข้อที่ 2 ขออภัยนะครับ ตอบ 2,400 ลิตร ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายกระถางต้นไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้สูง 50 เซนติเมตร และมีพื้นที่ฐาน นะครับ 2,100 ตารางเซนติเมตร เมื่อเทดิน1ถุงลงในกระถาง พบว่าระดับผิวดินสูงจากก้นกระถาง 40 เซนติเมตร ดินถุงนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร พื้นที่ฐานนะครับ เนื่องจากว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานก็ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ให้พื้นที่มา 2,100 พื้นที่ของสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือกว้างคูณยาว เพราะนั้นเรารู้กว้างคูณยาวแล้วได้ 2,100 เราก็มาคูณกับสูง นะครับก็คือสูงก็จะเป็น40เซน กระถางนี้สูง50ก็จริงแต่ว่าเมื่อเทดินลงไปแล้วดินนั้นสูงขึ้นมาแค่40เพราะนั้นความสูงในข้อที่3คือ40เขาถามหาปริมาตรของดิน นะครับว่ามีกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะนั้นความสูงของกระถางในข้อนี้ไม่ได้เกี่ยว แต่เป็นความสูงของดินที่เมื่อเทลงไปแล้วมันสูงขึ้นมา40นะครับก็ต้องเอาไปคูณกับ 2,100 คือพื้นที่ ของก้นกระถาง นะครับ ข้อที่3ก็จะได้ว่าวิธีทำเทดิน1ถุงในกระถางต้นไม้ที่มีพื้นที่ฐาน 2,100 เซนติเมตรตารางเซนติเมตร ระดับผิวดินสูงจากก้นกระถาง40เซนติเมตร ซึ่งปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็เท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง นะครับพื้นที่ฐานเนื่องจากว่าเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเพราะนั้นพื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาว นะครับถ้าแตกพื้นที่ฐานออกก็จะเป็นกว้างคูณยาวแล้วมาคูณกับสูงซึ่งก็จะเป็นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับอันเดียวกัน จะเอากว้างคูณยาวก่อนเพื่อให้เป็นพื้นที่ฐานหรือกว้างคูณยาวมาคูณสูงก็เป็นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้น ดังนั้นดินถุงนี้มีปริมาตรก็คือพื้นที่ฐาน 2,100 คูณ 40 นะครับเท่ากับ 8,400 ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นไปตามที่โจทย์ต้องการแล้วคือตอบเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยหรือแปลงหน่วยนะครับดังนั้นข้อที่3จึงตอบ 84,000 ลูกบาศก์เมตรก่อนจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆคลิปของช่อง Kru_ต่าย ติวเตอร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ